ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Harmony funny สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์ไอ้บ้านั่นกันนะ ไอ้บ้านั่นนะ โดยการนำเจ้าตัวนี้มาให้นะ นี่ ตัวนี้ นี่ไง เป็นเซนต์เบอร์นาร์ด เซนต์เบอร์นาร์ด มันชอบหมา ไอ้บ้านั่นมันชอบหมา เดี๋ยวจะดูดิว่ามันจะทำหน้ายังไงนะ ตัวนี้เพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่เลยนะ อุ้มมันไปเลย อุ้มมันไปเลย คุณ อันนี้ตัวอะไรอะ
เฮ้ย คุณไปเอาหมาใครมา ดูอุ้มมันดิน่ะ หมาใคร
เฮ้ย หมาคุณไง
จะบ้าเหรอบ้า จริงอะ
จริง
คุณจะบ้าเหรอ
เออ
หมาใคร
หมาคุณจริงๆ
คือมาจากไหน
สั่งมาดิ
เฮ้ยจริงอะไม่เชื่อหรอก
เอ้ยจริงๆ
เจ้าของอยู่ไหนอะเจ้าของหมาอยู่ไหน
เจ้าของหมาอยู่นี่ไง เนี่ย
ทำไมมันไม่รู้มันง่วงๆอ่ะมันจะไม่มันเป็นไงเนี่ย
มันง่วงอ่ะ อันนี้เขาเพิ่งมาส่งเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย คุณซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
50,000นะดิ
คุณเอาตังค์ที่ไหนมาคุณไม่เชื่อคุณหรอกว่า
อ้าวแล้วมันจะมาอยู่ในนี้ได้ไง
ไม่จริงอ่ะไหนเจ้าของมีเปล่าเนี่ยคุณไปอุ้มหมาใครมาเนี่ยหมาป้าเปล่า
แล้วก็ ไม่มี หมาป้าบ้าอะไร
คุณไม่ขออยู่
หมาคุณไง ดูหน้ามันดิ
เจ้าของอยู่ไหนคุณไปเอาของใครมา
ไม่ได้เอามา
คุณสั่งมาได้ยังไง
โอ้นี่
ไม่แพงนะเราเคยดูในคลิปอะเราเคยดูในเนี่ยในเพจอะแพงมากเลยนะตรงเนี้ย
แพงมากเลย
อืม
แล้วนี่ไงเนี่ย
กี่เดือนแล้วเนี่ย คุณมองมาได้ไง
เกือบ2 เดือน
อะ คุณมองมาได้ยังไงมันชื่ออะไรลูกมันชื่ออะไรคะมันชื่ออะไรคะฮะ
มันบอกว่า
มันชื่ออะไร
ไม่พอ ตั้งชื่อมันให้ว่าอะไร
จริงปะเนี่ย
เออเนี่ยตัวจริงอยู่ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหม
ไม่เชื่อหรอก ถ้าคุณให้เราอะมันแพงอะ
เออให้ แล้วมันจะมาอยู่ในร้านเราได้ไงฮะตอบไปสิ
หนูเป็นหมาใครเจ้าของอยู่ไหน เจ้าของหนูอยู่ไหน ฮะ โอ้โหสภาพ เจ้าของหนูอยู่ไหนคะ หน้าหนูเท่าหน้าเรายังเนี่ย
ชื่ออะไร
ให้ชื่ออะไรดีอะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิคุณอยากให้ชื่ออะไรอะ ชื่อต้นไม้ที่คุณชอบปะล่ะ
ชื่อฟาโรห์นะ
ชื่อต้นฟาโลเหรอ
เออต้นฟาโล
ไม่เคยเห็น ฟาโลเป็นยังไง
ฟาโรห์มันเป็นอย่างนี้แหละ
อ่ะ
อืม
ไม่ใช่ฟาโลเหรอ ฟาโลก็ได้ฟาโล ฟาโล ฟาโลจ๋า
ฟาโร
ใครชื่อฟาโลใครชื่อฟาโล
ผู้จัดการร้าน Harmony
ผู้จัดการร้านผู้จัดการร้านอะไรเนี่ยผู้จัดการร้านอะไรนะ เป็นคนดูแลนะ เนี่ยเป็นคนดูแลร้านแล้วเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ย คุณ
ฮะ
ถ้าเขาจะมาเอาหมาเมื่อไหร่เจ้าของ
เราจะมาเอาได้ยังไง เป็นหมาของคุณ
คุณไปเอาของใครเขามา แล้วเขาคุณไปยืมเขามากี่วันเนี่ย
ไม่ได้ยืม
เดี๋ยวทำของเขาตายนะไหม
ซื้อมาเนี่ย
คุณจะบ้าแล้วคุณจะซื้อได้ยังไง
นอนเนี่ย
คุณมีตังค์หรือไง เดี๋ยวเราเลี้ยงมันไม่ได้ไปบอกเขาด้วยเดี๋ยวเจ้าของเขาว่าเอานะ
เออของ มันชี้ได้เลย
มันเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเรารับผิดชอบไม่ไหวนะ
รับผิดชอบทำไมมันเป็นหมาคุณ
เราไม่เชื่อ
เอาครับทุกคน ตอนนี้มันยังไม่เชื่อ ตอนนี้มันยังไม่เชื่อว่าเป็นของมัน เดี๋ยวไว้ติดตามชมกันต่อไปนะว่า มันต้องเชื่อมันต้องเชื่อสักวันหนึ่ง